สวัสดีชาว biker ทุกคนครับ และก็สวัสดีไปยัง Fc MotoGP อีกรอบนะครับ คืนนี้ก็เจอกันเป็นรอบที่ สอง แล้วตามที่รับปากกันไว้นะฮะ จะมาสรุปผลการฝึกซ้อม MotoGP สนามที่ สิบเจ็ด ปอร์ติเมาเซอร์กิตที่โปรตุเกสนะฮะ ให้ฟังกัน ทุกคนจะไม่ได้เห็นหน้าตาอันคลิ้วกิเลสของผมนะครับ ในคืนนี้สักคืนหนึ่ง <laughs> คงไม่เป็นไรนะฮะ สรุปกันไม่ทันครับ เพราะว่ากว่าจะเสร็จทุกสิ่งอย่างก็สี่ทุ่มกว่ากันเลยทีเดียวเนาะ การฝึกซ้อมในรอบที่สองหรือว่า Fp.2 มีหลายสิ่งหลายอย่างเปลี่ยนแปลงไปจากรอบแรกนะครับ แล้วก็น่าสนใจน่าตามต่อเป็นอย่างยิ่ง กิจกรรมในพรุ่งนี้ยังคงเหลือ Fp สาม ต่อนะครับ ดังนั้น สิบ คันแรกที่มีรายชื่อเข้าไปใน คิว สอง เนี่ยยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับว่าจะได้เข้าหรือเปล่า น่าจะประมาณสัก สาม คัน สี่ คันแรกนะครับ โอกาสที่จะปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่หลังจากนั้นมายังคงเหลือ Fp สาม พรุ่งนี้ให้ได้แก้มือกันนะครับทุกคน เดี๋ยวก่อนที่จะไปสรุปไปวิเคราะห์กันนะฮะ เดี๋ยวจะอ่านรายชื่อให้ฟังก่อนดีกว่าว่า ยี่สิบสอง คันที่มาในวันนี้เนี่ยใครเข้าอันดับที่เท่าไหร่กันบ้างนะครับสำหรับ สาม อันดับแรกยังคงเป็นความยอดเยี่ยมของคนที่ทำผลงานได้ดีตั้งแต่ Fp หนึ่ง นะครับ ฟาบิโอ ควาตาราโร่ครับก็โชว์ผลงานได้สมศักดิ์ศรีแชมป์โลกกดเวลามาเร็วที่สุดนำจ่าฝูงด้วยเวลา หนึ่งนาที สามสิบเก้าจุดสามเก้าศูนย์ นะครับวิ่งไปทั้งหมดก็ ยี่สิบเอ็ด รอบนะฮะ คันที่สอง เป๊คโก้บัญญาย่าหมายเลข หกสิบสาม ของ Ducati คันที่สาม แจ็คมิลเลอร์หมายเลข สี่สิบสาม ของ Ducati คันที่สี่ จอห์นเมียหมายเลข สามสิบหก ของ Suzuki คันที่ห้า โพสปากาโรหมายเลข สี่สิบสี่ ของเรปโซ Honda คันที่หก โยฮันซาโก้หมายเลข ห้า ของพราแม็ก Ducati คันที่เจ็ด อเล็กซ์มาเกสหมายเลข เจ็ดสิบสาม ของ แอล ซี อาร์ Honda คันที่แปด อเล็กซิสเอสปาการโรหมายเลข สี่สิบเอ็ด ของอาร์พิเลีย คันที่เก้า ทากากินาคากามิหมายเลข สามสิบ ของ แอล ซี อาร์ Honda คันที่สิบ อเล็กลินส์หมายเลข สี่สิบสอง ของ Suzuki คันที่สิบเอ็ด ฮอเฮมาตินหมายเลข แปดสิบเก้า ของพราแม็ก Ducati คันที่สิบสอง ฟรังโกโมบิดาลีหมายเลข ยี่สิบเอ็ด ของ Yamaha คันที่สิบสาม ดานิโลเปตูชีหมายเลข เก้า ของ Tech ทรี KTM คันที่สิบสี่ มาริวินยาเลสหมายเลข สิบสอง ของอาร์พิเลีย คันที่สิบห้า ลูก้ามารินีหมายเลข สิบ ของ วี อาร์ Sky วี อาร์ สี่สิบหก นะครับ คันที่สิบหก อิเนแบสเจนินีหมายเลข ยี่สิบสาม ของ Ducati เอสพอนโซรามา คันที่สิบเจ็ด แบลดบินเดอร์หมายเลข สามสิบสาม ของ KTM คันที่สิบแปด สเตฟานบาเดลหมายเลข หก ของ Repsol Honda คันที่สิบเก้า มิเกลริเวล่าหมายเลข แปดสิบแปด ของ KTM คันที่ยี่สิบ เอเกลเรโคนาหมายเลข ยี่สิบเจ็ด ของ Tech ทรี KTM คันที่ยี่สิบเอ็ด วาเลนติโน รอสซี่หมายเลข สี่สิบหก ของ เอส อาร์ ที Yamaha และปิดท้ายคันที่ยี่สิบสอง อังเดรียโดวิโซโซหมายเลข สี่ ของ เอส อาร์ ที Yamaha นี่คือทั้งหมด ยี่สิบสอง คันนะครับ รู้สึกว่าถ้าผมจำไม่ผิด เหมือนจะไม่มีใครล้มหรือว่าจะมีอยู่นะครับอาจจะมีธงเหลืองขึ้นมาอยู่นิดนึงนะครับแวบๆแต่ก็ หายไปนะครับไม่ได้มีอะไรบานปลายมากในรอบ Fp2 นะครับก็ตรงกับเวลาในสนามแข่งในช่วงบ่ายคือช่วงแรกนะเขาจะฝึกซ้อม Fp หนึ่ง กันในช่วงสายๆนะครับอุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง องศาเซลเซียสนะครับก็ ค่อนข้างที่จะเย็นสบายดีนะค่อนข้างไปทางเย็นๆมากกว่านะแต่ในช่วงบ่าย Fp2 ครับอุณหภูมินั้นสูงขึ้นถึง สิบ องศาเลยทีเดียวนะครับโดยรวมนั้น ก็อุณหภูมิในสนามนะครับโดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบ องศาครับถือว่าเพิ่มขึ้น สิบ องศาก็เยอะพอสมควรนะฮะ อุณหภูมิใน sector แรกนั้นอยู่ที่ประมาณ สามสิบ นะครับ sector สอง สามสิบเอ็ด องศา sector สาม ก็ สามสิบเอ็ด องศาครับแล้วก็ใน sector สี่ ยี่สิบเจ็ด องศานะครับตั้งแต่โค้งสุดท้ายโค้งที่ สิบหก ลงมาจนถึงช่วงเข้าเส้นชัยเนี่ยอุณหภูมิจะต่ำสุดนะครับก็คือต่ำกว่าปกติอยู่ประมาณ สามถึงสี่ องศานั่นเองนะฮะดังนั้นอุณหภูมิสูงในแบบนี้แน่นอนนะครับนักแข่งทุกคนก็เปลี่ยน setting ยางกันนะฮะโดยส่วนมากนั้นไม่มีใครเอา soft ลงไปเลยครับจะเป็น medium medium ซะเป็นส่วนใหญ่ แต่น่าแปลกใจตรงที่ว่าเซตยาง medium medium เนี่ย ไม่สามารถที่จะกดเวลาลงไปได้เร็วกว่าของเดิมใน Fp หนึ่ง กันเลยนะฮะทุกคนเวลาผ่านไปจนถึงเหลือแค่ สิบ นาทีสุดท้ายนะครับจนนักแข่งทุกคนนั้นจะต้องเปลี่ยน setting ยางใหม่โดย เอายาง soft ลงมากดเวลาเลยทำให้เวลาก็ถึงได้ออกมาดีขึ้นในแบบนี้นะฮะ ผมแอบสงสัยอยู่ประเด็นหนึ่งครับเพื่อนๆครับก็คือที่เวลามันกดได้ไม่ลงก็เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะยางตัวใหม่ของมิชลินหรือเปล่าฮะที่ผมคุยให้ฟังในเมื่อวานว่า มันเป็นยางที่มีแก้มยางซ้ายกับขวาเนี่ยมี ความแข็งของยางเนี่ยเท่ากัน เพราะว่านักแข่งทุกคนย้ำนะครับว่าทุกคนไม่สามารถที่จะกดเวลาได้เท่าไหร่ฮะ บางคนนั้นแอบเอายาง hard ลงไปซ้อมด้วยนะครับก็คือเป็นหน้าหน้าหน้า medium หลัง hard นะครับแต่หลักๆก็จะเป็น medium ทั้งหน้าแล้วก็หลังนะครับแล้วก็กดเวลากันไม่ได้นะฮะสุดท้ายก็เลยต้องเปลี่ยนยางตามที่ผมบอกไปเวลาก็เลยถึงได้ออกมาดีขึ้นตามที่เห็นนะครับเมื่อวัดดูความเร็วนะครับในทุก sector ซึ่งก็จะมีอยู่สี่ sector นะครับเราจะได้เห็นการต่อสู้ของสองนักแข่งจากสองค่ายสองทีมเป๊คโก้กับแฟ๊บเนี่ยไม่ยอมกันจริงๆเลยนะฮะคือต่อสู้กันมาตั้งแต่รอบ Fp หนึ่ง แล้วมาในคราวนี้ทั้งคู่ก็ยังคงเรียกว่าแข็งแกร่งนะครับโดยเป๊คโก้นั้นแข็งแกร่งใน sector หนึ่งแล้วก็ sector สามนะครับกดเวลามาจากฝูงแต่แฟ๊บก็ตามมาติดๆนะครับในคันที่สองส่วนแฟ๊บเองนั้นไป เวลาเร็วที่สุดใน sector สองแล้วก็ sector สี่นะครับ เป๊คโก้ก็ยังตามมาหัวแถวอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีคนที่สอดแทรกเข้ามาอย่างโพสต์วากาโร่นะครับใน sector หนึ่งก็มาคันที่สามนะฮะแล้วก็โพสต์วากาโร่นี่น่าน่าสนใจเหมือนกันนะครับใน sector สี่เขาก็โผล่มาในคันที่สองด้วยนะฮะ รวมทั้งจวนเมียนแล้วก็แจ็คมิลเลอร์นะครับก็สามารถที่จะสอดแทรกเข้ามาได้แทบจะทุก sector กันเลยทีเดียวนะครับน่าสนใจตรงนี้ พอมาดูเวลาเฉลี่ยนะครับในการวิ่งแต่ละ run หรือว่าแต่ละรอบนะครับนักแข่งก็จะเอายางไปวิ่งกันเนี่ย สามรอบนะครับส่วนมากก็จะสามรอบกันมาดูที่เป๊คโก้กับกับแฟบนะครับที่เรียกว่าทั้งคู่เนี่ยก็ห้ามหันกันแบบไม่ยอมกันเนี่ย จะมีส่วนต่างอยู่ก็คือเป๊คโก้นั้นจะไม่เอายาง hard ลงไปซ้อมเลยนะครับ ใน run แรกนั้นเขาก็วิ่งด้วยยาง medium medium นะครับ run ที่สองก็เหมือนกันนะครับหน้ากับหลังก็ยังคงเป็น medium นะฮะแล้วก็ run สุดท้ายก็คือเป็น medium soft นั่นก็คือทำเวลาได้เร็วที่สุดนะฮะ เวลาที่เป๊คโก้ทำได้ถ้าเอามาดูนะครับว่ามี pace race ค่อนข้างนิ่งไหมเป๊คโก้จะไปนิ่งในช่วงของ run แรกนะครับ หนึ่งนาทีสี่สิบนั้นก็ถือว่าทำได้สี่รอบติดกันเลยนะฮะ แล้วก็มาใน run ที่สองเวลาไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับ pace race ไม่ค่อยนิ่งนะฮะ แล้วก็มาใน run ที่สามซึ่งเป็น run ที่เวลาดีที่สุดนะครับก็ถือว่านิ่งนะครับกดหนึ่งสามเก้าได้ทั้งสามรอบเลยทีเดียวด้วยยาง medium soft นะฮะ แต่ทีนี้มาดูคนที่เร็วที่สุดอย่างแฟบนะครับก็จัดไปสาม run เหมือนกันนะครับในรอบแรกนั้น ใช้ยาง medium medium นะครับเวลาของแฟบนั้นไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับใน run แรกรู้สึกว่าจะมีการเกิน limit ออกไปถึงสองครั้งสองคราวกันเลยทีเดียวนะฮะแต่พอมาใน run ที่สองนั้นแฟบก็จัดไปยาวเหยียดนะครับถึง เจ็ดรอบกันเลยทีเดียวโอ้โหนะครับ เจ็ดแปด รอบเลยนะฮะก็แต่คราวนี้มาด้วยยาง medium แล้วก็ยางหลังนั้นเป็นยาง hard เหลืองนะฮะน่าสนใจนะครับแล้วเวลาดันมาดีนะครับผมมองว่าเวลาของแฟบนั้นน่ากลัวมากนะครับใน run ที่สองที่เอายาง hard มาจับคู่กับ medium หน้านะฮะ pace race ถือว่าค่อนข้างนิ่งนะครับ แล้วก็มาใน run สุดท้ายนะครับอัดไปสามรอบเป็น run ที่แฟบเร็วที่สุดก็ถือว่า นิ่งอยู่เหมือนกันนะครับ เวลาเฉลี่ยโดยรวมก็ถือว่า พอๆกับเป๊คโก้นะครับแต่แอบเหนือเป๊คโก้อยู่ตรงที่ว่าใน run ที่สองนั้นแฟบวิ่งเยอะนะครับวิ่งประมาณ เจ็ดแปด รอบแล้ววิ่งด้วยยาง medium hard แน่นอนนะครับว่าอาจจะไปมีผลในการแข่งขันจริงนะครับที่เปอร์เซ็นต์การ รักษายางนะครับความเสียหายของยางเนี่ยทางแฟบหรือว่า Yamaha อาจจะดีกว่า Ducati หรือเปล่าถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงในเรื่องของอุณหภูมิในการแข่งขันกันจริงๆนะทุกคน ทุกคนครับได้เห็นแล้วใช่ไหมครับว่า setting ยางนั้นมีปัญหานะผมว่าเป็นการบ้านชิ้นใหญ่เลยนะครับกับทุกคนทุกทีมกันโดยแท้จริงเลยนะฮะเมื่อไม่สามารถที่จะเรียกว่าปรับเซตรถแล้วก็กดเวลากันได้สักเท่าไหร่เวลามาทำได้ก็ประมาณ สี่ห้า นาทีท้ายๆเท่านั้นเองนะครับด้วยยาง soft ๆหลายคนก็ไปได้ดีนะครับกับยาง soft ๆนะครับถึงกดเวลาได้เร็วกว่าของเดิมนะฮะแล้วที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นในเรื่องของ sector สองโค้งที่ห้าครับจับตาดูตรงนี้ให้ดีครับโดยเฉพาะสองผู้นำนะครับทั้งเป๊คโก้แล้วก็ทั้งแฟบเนี่ยเรียกว่ารถมาสะบัดมาส่ายตรงนี้เยอะความจริงไม่ได้มีแค่สองคนนี้นะครับหลายคนอยู่นะ ดังนั้นน่าสนใจว่าการแข่งขันจริงๆเนี่ยต้องระวังตรงนี้กันให้ดีครับมันเป็น โค้งที่ต้องเรียกว่ามาด้วยความเร็วสูงแล้วก็จะเหินๆมาหน่อยนึงเนี่ย ดังนั้นกลีบยางมักจะไม่ค่อยมีกันนะครับแล้วก็ถ้าเกิน limit จะต้องเช็ค limit ดูให้ดีนะฮะตรงนี้ เพราะว่าถ้าเกิดเกิน limit ไปเมื่อไหร่เนี่ยมีโอกาสนะครับที่จะหลุดไปได้ง่ายๆพลาดแล้วพลาดเลยนะครับในที่นี่กับสนามแห่งรถไฟเหาะเวหานะฮะอ่ะ นี่ก็คือเป็นบทสรุปนะครับทุกคนบทสรุปในการฝึกซ้อมสองรอบที่ผ่านมาย้ำนะครับว่าสิบคนแรกที่ผมได้อ่านรายชื่อไปนั้นก็ถือว่ายังไม่ได้เบ็ดเสร็จนะครับว่าพวกเขานั้นจะยังคงได้เข้าไปใน คิว สอง กันแน่ๆนะครับเพราะว่า Fp.3 ในพรุ่งนี้ยังคงเหลือให้แก้มือแล้วเราได้เห็นใช่ไหมครับว่าใน ช่วงเวลาช่วงบ่ายของ Fp.2 ที่นู่นเนี่ยนะฮะ มันเวลามันอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเมื่อเทียบกับช่วงสายๆนะฮะดังนั้นพรุ่งนี้ Fp.3 มันก็จะตรงกับช่วงเวลา Fp.1 ในวันนี้นั่นเองน่าสนใจนะครับว่าเวลาอาจจะถูกกดลงไปกว่านี้หรือเปล่านะครับโอเคนะครับขาดตกบกพร่องประการไหนอย่างไรขออภัยด้วยนะครับถ้าข้อมูลไม่ครบนะฮะก็ไปเพิ่มไปเสริมไปเติมไปสอบถามกันได้ในคอมเมนต์หรือจะไปคุยกันใน Facebook Fanpage Biker Man เพื่อชาวสองล้อทุกสายพันธุ์กันด้วยนะครับขออภัยนะครับที่ตอนแรกแจ้งว่าจะมาไลฟ์สดแต่เห็นเวลามันดึกทุกคนน่าจะหลับจะนอนกันหมดแล้วขอติดหนี้ไปเป็นโอกาสต่อๆไปกันแล้วกันนะฮะเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับราตรีสวัสดิ์ครับ